สาลิกาดงสนใจ2แข้งพี่น้องตูราม สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าแสดงความสนใจ khephren thuram-ยูลีแยงแข้งวัย 22 ปี ของทีมนีซแห่งลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งเป็นน้องชายของมาร์คัส ตูราม อย่างไรก็ตาม เอ็ดดี้ ฮาวที่กำลังมองหาการเสริมทัพในแดนกลางและมองว่าตูราม ซึ่งสูง 6 ฟุต 4 นิ้ว อาจเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่จะยกระดับกองกลางของสาลิกาดงได้ ในส่วนของน้องชาย khephren thuram เป็นที่ชื่นชอบอย่างมากสำหรับทีมฝ่ายจัดหานักเตะของนิวคาสเซิลและสโมสรกำลังประเมินความเป็นไปได้ของการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวระบุว่า สัญญาของบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคของมาร์คัส ตูราม จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และคาดว่านักเตะจะย้ายออก ซึ่งนิวคาสเซิลกำลังติดตามสถานการณ์ของกองหน้ารายนี้